แนะนำกระบวนการ Debug โปรแกรม OnlineGDB.com เริ่มต้นตอนแรกให้กำหนดจุดที่ให้ตัวโปรแกรม ด้วยการ กำหนดจุดเริ่มต้นของตำแหน่งที่จะให้ซอฟต์แวร์ มาหยุดณตำแหน่งที่เราต้องการด้วยการนำเมาส์มาคลิกที่หน้าบรรทัดคลิกหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะกำหนดจุดเริ่มต้นคลิกอีกครั้งเพื่อนำเอาจุด ที่กำหนดไว้ออกเรากำหนดจุดเริ่มต้นในการ Debug โปรแกรม กดปุ่ม Debug ซึ่งจะอยู่ข้างบนของตัวโปรแกรมเพื่อทำการ Debug โค้ด สเต็ปคำสั่ง ก็จะปรากฏข้างล่างให้ เราเริ่มต้น โดยรูปแบบการทำงานกดปุ่ม Start ในกรณีนี้จะเห็นมุม ทางด้านขวาจะแสดงโปรแกรมตัวแปร ที่เกี่ยวข้อง จากบรรทัดที่ผ่านมาปรากฏว่าตัวแปรที่ประกาศ first second เป็นค่าเริ่มต้น 0 การกดตำแหน่งที่ระบุไว้ continue คือเริ่มต้นไปจนเสร็จสิ้น step over ดำเนินทีละสเต็ปโดยไม่เข้าไปสู่ฟังก์ชัน Step into เข้าไปในฟังก์ชัน Step out ออกจากฟังก์ชันที่เข้าไปแล้วดูกระบวนการต่อไป เริ่มต้น กด Step over ก็จะเห็นคำสั่งข้างล่างปรับเปลี่ยนไปตามสเต็ปที่อยู่ข้างบนเพื่อให้ นักศึกษาสามารถเข้าใจสเต็ปคำสั่งทีละบรรทัด Step over ต่อไป เมื่อถึงฟังก์ชันในบรรทัด ตำแหน่ง 9 กับ 10 ป้อนข้อมูล กำหนดเลข 3 Enter ค่าที่จะเข้าไป ดูมุมทางด้านขวามือ ตัวแปร first มีค่าเท่ากับถาม ต้องการเข้าไปที่ตำแหน่งของฟังก์ชันกด step into ฟังก์ชันในบรรทัด ก็จะเข้ามาสู่ บรรทัดของฟังก์ชันจะมีการตรวจสอบถ้า x มากกว่า 0 ก็จะเข้า printf มิฉะนั้นแล้วก็ไป อีกบรรทัดหนึ่งก็คือฟังก์ชัน is เท่ากับ 10 step over สังเกต ซอฟต์แวร์เลือกที่จะเข้า x มากกว่า 0 เพราะป้อน ค่าเข้ามา x เท่ากับ 3 ในกรณีนี้ให้กด step over เพื่อที่จะให้ซอฟต์แวร์ไม่ต้องเข้าสู่ฟังก์ชัน printf Step over ถัดไป ซอฟต์แวร์จะกลับไปที่บรรทัดที่กระโดดมา กด Step over ไปอีกครั้งหนึ่ง ป้อนข้อมูล -1 ให้ค่าน้อยกว่า 0 กด Enter Step into ไปยังฟังก์ชัน โปรแกรมฟังก์ชันจะเลือกค่า กด Step over สังเกต เมื่อ x น้อยกว่า 0 จะเข้ามาบรรทัดที่ 21 Step over ถัดไป ออกจากตัวซอฟต์แวร์ ถ้าเรากด Step over ก็สามารถออกได้เช่นกัน หรือกด Step out เพื่อออกจากฟังก์ชันได้เช่นเดียวกัน กด Step over เพื่อเสร็จสิ้นตัวโปรแกรม รูปแบบการทำงาน Debug เสร็จสิ้น กด Stop ด้านบน เสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับการ Debug ซอฟต์แวร์ OnlineGDB